สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีนักเรียนชั้นป สอง ที่น่ารักทุกคนนะคะ นักเรียนคะวันนี้เราก็ยังคงเรียนเกี่ยวกับเรื่องการคูณกันอยู่นะคะ เพราะว่าการคูณก็มีความสำคัญในชีวิตประจำวันมากเลยนะคะ นักเรียน ดังนั้นนะคะ วันนี้ครูก็จะทบทวนเรื่องเกี่ยวกับการคูณนะคะ ซึ่งจะมีการ์ตูนนะคะ นักเรียน ซึ่งนักเรียนสำหรับครูนะคะ ครูคิดว่านักเรียนก็น่าจะชอบกันอยู่แล้วนะคะ ค่ะ ถ้าหากนักเรียนพร้อมแล้วนะคะ งั้นเราไปรับชมการ์ตูนกันได้เลยค่ะ
การคูณ
โจทย์ปัญหา
โจทย์ปัญหา
อยากไขปริศนาสนุกสนุกไหม เรียงจำนวนจากน้อยไปมาก แล้วพลิกกระดาษทั้งหมด เฮ้ย น่าสนุกจังเลย มีการ์ดคำถามหกใบ มาลีจะลองทำดูนะ หกคูณสี่เท่ากับเท่าไหร่ สูตรคูณแม่หกท่องยังไงนะ
น้องๆท่องสูตรคูณแม่หกไปพร้อมๆกับมาลีนะครับ
หกหนึ่งหก หกสองสิบสอง หกสามสิบแปด หกสี่ ยี่สิบสี่ สี่คูณหกเท่ากับเท่าไหร่ ต้องท่องสูตรคูณแม่สี่
ตอนนี้ช่วยมาลีท่องสูตรคูณแม่สี่ให้ดังๆกันไปเลย
สี่หนึ่งสี่ สี่สองแปด สี่สามสิบสอง สี่สี่สิบหก สี่ห้ายี่สิบ สี่หกยี่สิบสี่ โอ้ ได้ยี่สิบสี่เหมือนกันเลยแสดงว่า หกคูณสี่เท่ากับสี่คูณหก
ใช่แล้วครับ การคูณจำนวนสองจำนวน เมื่อสลับที่กัน ผลคูณยังคงเท่ากันครับ
แปดคูณศูนย์ เอ๊ะ เหมือนบอกว่ามีขนมแปดชิ้นอยู่ศูนย์กล่อง หรือมีขนมศูนย์ชิ้นอยู่แปดกล่อง ศูนย์กล่องหรือศูนย์ชิ้นก็แปลว่าไม่มีสักชิ้นคำตอบก็ต้องเป็นศูนย์สิ
ถูกต้องเลยครับ มาลี ศูนย์คูณกับจำนวนใดๆ จะได้ผลคูณเท่ากับศูนย์เสมอครับ
หนึ่งคูณเจ็ดเท่ากับ มีหนึ่งกลุ่มของจำนวนเจ็ดก็คือมีอยู่เจ็ดเท่าเดิม
ใช่แล้วครับ จำนวนใดคูณด้วยหนึ่งจะได้ผลคูณเท่ากับจำนวนนั้นครับ
สี่คูณยี่สิบ โอ้โห ยากจัง
ไม่ยากหรอกครับมาลี น้องๆช่วยมาลีคิดหน่อยสิครับ
คิดง่ายๆกว่านี้ได้ไหมคะ
ได้ครับ มาลีลองเอาสี่คูณสองดูครับ
สี่คูณสองเท่ากับแปดค่ะ
สี่คูณยี่สิบเท่ากับแปดสิบส่วนสี่คูณสองเท่ากับแปด
ขึ้นต้นด้วยแปดเหมือนกันเลยนะคะ
ใช่แล้วครับ จำนวนใดคูณกับหลักสิบ สามารถหาผลคูณได้โดยนำจำนวนนั้นคูณกับเลขโดดข้างหน้า แล้วเติมศูนย์ต่อท้ายได้เลยครับ
งั้นมาลีจะลองใช้วิธีนี้กับการ์ดใบที่หก เจ็ดสิบคูณสามเอาเฉพาะเลขโดดข้างหน้าคูณกับอีกตัวก็คือเจ็ดคูณสามได้เท่ากับ เจ็ดหนึ่งเจ็ด เจ็ดสองสิบสี่ เจ็ดสามยี่สิบเอ็ด ได้ยี่สิบเอ็ดแล้วเติมศูนย์ข้างหลัง ข้อนี้ตอบสองร้อยสิบ ปริศนาบอกให้เรียงจำนวนจากน้อยไปมาก เรียงเสร็จแล้ว ทีนี้ก็พลิกกระดาษ โปรดมาไวๆที่ แล้วก็มีรูปต้นไม้ เอ๊ะ หมายความว่ายังไงนะ โจทย์ปัญหา
โจทย์ปัญหา มาลีมาช้าจังเลยนะครับ นั่นสิ จะไม่รอแล้วนะ เอ๊ะ จดหมายจ่าหน้าถึงอารีและมีนานี่ครับ อืม สมบัติอยู่ที่นี่ คิดให้ดี มีรางวัล โอ้ น่าตื่นเต้นจังครับ ว่าแต่ทำไมบนจดหมายไม่มีชื่อมาลีล่ะครับ หรือว่ามาลีไขปริศนาไปก่อนพวกเราแล้ว ต้องช่วยกันแก้โจทย์แล้วตามมาลีให้ทันซะแล้วล่ะครับ กระดาษเขียนตัวอักษร ตอ ไม้โท เว้นไว้ แล้วมีสระอะข้างบนตรงที่เว้นอักษรไว้เป็นช่องตัวเลข เก้าสิบห้า หกสิบหก สี่สิบแปด แปดสิบเอ็ด แปดสิบสี่ ตรงนี้มีตัวอักษรและโจทย์การคูณครับ ต้องคูณตัวเลขของการ์ดแต่ละใบ แล้วเอามาเติมในช่องว่าง เริ่มกันที่ใบนี้ไหมครับ มอม้า โจทย์คือ สามคูณยี่สิบสอง เท่ากับเท่าไหร่นะครับ
น้องๆครับ มาช่วยมีนาและอารีแก้โจทย์เพื่อไขปริศนากันนะครับ สามคูณยี่สิบสอง เท่ากับเท่าไหร่ สามคูณยี่สิบสอง คือ สามกลุ่มของ ยี่สิบสอง ถ้านำแท่งไม้มาจัดเป็น สามกอง กองละ ยี่สิบสอง อัน จะได้ดังรูปครับ จากรูปไม้ที่เราได้เราสรุปเป็นขั้นตอนการหาผลคูณได้ดังนี้ครับ ขั้นแรก คูณในหลักหน่วยก่อนครับ ในหลักหน่วย สามคูณสอง หน่วย ได้ หก หน่วย เราใส่ หก ในหลักหน่วยครับ ต่อมาเราเลื่อนมาคำนวณผลการคูณในหลักสิบครับ สามคูณสอง ได้ หก ใส่ หก ในหลักสิบ คำตอบคือ หกสิบหก ครับ
มีคำว่า มะ มะอะไรนะครับ ต้องแก้โจทย์ต่อไป งอ งู สี่คูณยี่สิบเอ็ด เท่ากับเท่าไหร่นะ
มาช่วยมีนาและอารีหาผลลัพธ์ของ สี่คูณยี่สิบเอ็ด กันครับ น้องๆเริ่มทำการคูณที่หลักหน่วยก่อนครับ แล้วผลการคูณในหลักสิบได้เท่าไหร่กันครับ
โอ้ยงองูอยู่ที่ตัวเลขแปดสิบสี่ ยังต้องหาอีกสามตัวอักษร นอหนู สิบเก้าคูณห้า
สิบเก้า คูณ ห้า ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ครับ น้องๆเริ่มทำการคูณที่หลักหน่วยก่อนนะครับ จะเห็นว่าคำตอบในหลักหน่วยได้เท่ากับ สี่สิบห้า ให้เติมเลข ห้า ที่หลักหน่วย ส่วน สี่ นั้นจำนวนที่แท้จริงคือ สี่สิบ เราจะนำไปทดไว้ในหลักสิบ เขียนเลขโดด สี่ ไว้ข้างบนดังภาพครับ จากนั้นหาผลการคูณในหลักสิบครับ เมื่อได้ผลการคูณในหลักสิบแล้ว ต้องไม่ลืมบวกกับจำนวนที่ทดไว้ในหลักสิบด้วยนะครับ
เท่ากับเก้าสิบห้า เติมนอหนู ตรงนี้ ต้น ต้นอะไรนะ งั้นมาดูข้อต่อไปกันเถอะครับ วอแหวน ยี่สิบเจ็ดคูณสาม
วอแหวนจะเป็นอะไรนะ หาผลคูณของ ยี่สิบเจ็ด คูณ สาม กันครับ น้องๆเริ่มทำการคูณที่หลักหน่วยได้เท่าไหร่ครับ และผลการคูณในหลักสิบได้เท่ากับ
แปดสิบเอ็ด วอแหวนอยู่ตรงนี้ ข้อสุดท้ายมอม้าไม้เอก สี่สิบแปดคูณหนึ่ง
ปริศนาตัวสุดท้าย สี่สิบแปด คูณ หนึ่ง น้องๆเริ่มทำการคูณที่หลักหน่วยได้เท่าไหร่ครับ และผลการคูณในหลักสิบได้เท่ากับ
ถ้าอย่างนี้เราไม่ต้องหาคำตอบก็ได้นี่นะ แต่เราควรจะลองหาคำตอบดูนะครับ ว่าระหว่างโจทย์บนการ์ดกับคำตอบจะตรงกันไหม สี่สิบแปดคูณหนึ่งเท่ากับสี่สิบแปด หนึ่งคูณกับจำนวนใดก็ได้ผลลัพธ์เท่าเดิม งั้นปริศนานี้ก็คือ ต้นมะม่วง
ต้นมะม่วง
เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนจากที่นักเรียนได้ชมการ์ตูนไปนะคะ นักเรียนก็จะได้ทั้งความรู้และก็ความสนุกอีกด้วยนะคะ สำหรับการบ้านของเราในวันนี้ค่ะนักเรียนครูก็จะให้นักเรียนเพียงแค่หนึ่งข้อนะคะ ซึ่งครูจะให้นักเรียนได้ทดลองในการคูณดูนะคะ ว่านักเรียนพอที่จะทำได้ไหมนะคะอ่าสำหรับการบ้านนะคะ ก็ให้นักเรียนเขียนลงไปในสมุดเล่มเดิมนะคะ สมุดวิชาคณิตศาสตร์ค่ะแล้วก็ลงวันที่นะคะ วันนี้ตรงกับวันที่เท่าไหร่คะนักเรียน วันพฤหัสบดีนะคะที่ สี่ เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ แล้วนักเรียนก็ลงเอ่อเขียนว่าการบ้านนะคะ แล้วก็โจทย์ของเราในวันนี้ก็คือจงหาผลคูณของ สี่สิบเอ็ด คูณกับ สาม นะคะ ซึ่งโจทย์ที่ครูให้นักเรียนนะคะ วันนี้ไม่ได้ เป็นตัวเลขที่มากนะคะ ครูคิดว่าเป็นตัวเลขที่นักเรียนพอที่จะทำได้นะคะ ก็ วิธีการนะคะ ก็ให้นักเรียน ลอกโจทย์แล้วก็เขียนวิธีทำนะคะ ตัวตั้งก็จะเป็นเลข สี่สิบเอ็ด คูณกับ สาม การคูณนะคะ ครูจะสรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ นักเรียนก็ต้องคูณหลักหน่วย คูณกับหลักหน่วย ถ้าหากมีตัวเลขที่ทด นักเรียนก็ต้องทดไปยังตำแหน่งถัดไปนะคะ แต่ถ้าหากไม่มีนักเรียนก็ต้องคูณในหลักถัดไป เมื่อคูณหลักหน่วยเสร็จแล้วเราก็คูณหลักสิบนะคะอ่า ถ้าหากนักเรียนทำเสร็จแล้วนักเรียนก็ถ่ายรูปนะคะ แล้วก็ส่งมาในไลน์กลุ่มคณิตศาสตร์นะคะ ครูก็รอการบ้านของนักเรียนนะคะ ค่ะ ก็ขอให้นักเรียนตั้งใจทำการบ้านแล้วก็เป็นเด็กดีของเอ่อครอบครัวนะคะ ช่วยงานบ้าน ครอบครัวด้วยนะคะนักเรียน อ่าสำหรับวันนี้ครูก็ขอจบการสอนไว้เพียงแค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ